สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะคุณครูเหมยจะมาสอนเรื่องการดองไข่เค็มนะคะ การดองไข่เค็มนะคะ เป็นการแปรรูปไข่อย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไมจึงต้องมีการดองไข่เค็มนะคะ การดองไข่เค็มนะคะ เพื่อยืดอายุนะคะ ในการเก็บรักษาไข่ไว้ได้นานยิ่งขึ้นนะคะ ชะลอสภาพการเน่าเสียของไข่ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ไข่เค็มนะคะ นิยมใช้ในการประกอบอาชีพสร้างรายได้ วันนี้คุณครูเหมยจะมาสอนเทคนิคขั้นตอนง่าย ๆนะคะ ในการดองไข่เค็ม เพื่อให้นักเรียนทำไว้รับประทานเองที่บ้านได้นะคะ อุปกรณ์นะคะ หนึ่ง ไข่เป็ด สอง เกลือนะคะ เกลือห้าร้อยกรัม สาม ถาด สี่ กระมังใส่น้ำ ห้า ถุงใส่น้ำ หก โหลพลาสติก เจ็ด ผ้าแห้งแล้วก็ฟองน้ำ แปด น้ำขนาดปริมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ สิบ หม้อต้ม เราจะมาดูขั้นตอนการทำง่ายๆกันเลยค่ะนักเรียน ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เรานำไข่เป็ด มาล้างนะคะ ทำความสะอาดให้แห้งนะคะ เพื่อขัดคราบสกปรกของไข่ออก นักเรียนรู้ไหมคะว่าปัจจุบันนะคะ นิยมทำไข่เค็มโดยใช้ไข่เป็ด เพราะว่าไข่เป็ดมีลักษณะเปลือกที่หนา ส่วนไข่ไก่ไม่เป็นที่นิยม เพราะว่าเปลือกไข่ไก่จะบาง ซึ่งเปลือกไข่ที่บางนะคะ จะทำให้ไข่แตกได้ง่ายนะ นักเรียนล้างนะคะ ใช้ฟองน้ำในการขัดแล้วนะคะ นำมาเช็ดให้แห้ง ผึ่งให้แห้ง ซึ่งไข่นะคะ คุณครูทำความสะอาดไว้แล้วนะคะอ่ะอันนี้คุณครูทำความสะอาดไว้แล้วนะ เราจะนำมาผึ่งให้แห้งนะคะอ่ะเรามาผึ่งไข่ไว้ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาเตรียมน้ำต้มสำหรับการดองไข่ คุณครูนะคะจะใช้น้ำปริมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ก็คือเท่ากับปริมาณหนึ่งขวดนั่นแหละ ใส่ลงไปเลยนะคะอันนี้คือเกลือที่ครูเทใส่กระปุกไว้แล้วนะคะ ก็คือห้าร้อยกรัมนะคะ คุณครูก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ การใส่เกลือหรือใส่น้ำนะคะ เกี่ยวกับปริมาณจำนวนไข่ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูใช้การทำไข่เค็มแค่สิบฟองนะคะ ถ้านักเรียนทำปริมาณยี่สิบฟอง นักเรียนอาจจะเพิ่มปริมาณเกลือแล้วก็ปริมาณของน้ำนะคะ ตามความเหมาะสมของจำนวนไข่ที่นักเรียนนำมาใช้ดองนะคะ เกลือนะคะ คุณครูจะ คนจนละลายนะคะ จนเป็นน้ำเดียวกันนะคะ นักเรียนสามารถคนไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ จนมันเดือด ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ คุณครูจะมาเตรียมไข่นะคะ ใส่ในขวดโหลรอนะคะ อันนี้คือไข่ที่คุณครูผึ่งจนแห้งแล้วนะคะ คุณครูจะนำมา ใส่ขวดโหล ที่คุณครูเตรียมไว้ อ่ะ เราค่อยๆนำไข่นะคะ วางใส่เบาๆนะคะ ไม่ใส่แรงจนเกินไป เพราะจะทำให้ไข่แตกได้นะคะ ค่อยๆวางนะคะ ใส่ในโหลพลาสติกเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูน้ำที่นักเรียนต้มเตรียมไว้นะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วจนเป็นเนื้อเกลือจนเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิด หม้อ ซึ่งเราต้องรอให้น้ำนะคะ เย็นก่อน เราจะไม่ใช้น้ำร้อนในการใส่ขวดโหลนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไข่แตกหรือไข่ร้าวได้ อ่ะ อันนี้ก็คือ น้ำต้มนะคะ ที่เย็นแล้วที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ สามารถเอามือจุ่มลงได้นะคะ ก็คือเท่ากับอุณหภูมิห้องความร้อนจะไม่ร้อนนะคะ อ่า ต่อมาเราก็จะ นำน้ำเกลือนะคะ ที่เรา ที่เย็นแล้วใส่ลงใน โหลพลาสติก เราเติมจนท่วมไข่เลยนะคะ เติมน้ำ เย็นแล้วนะ อ่า นักเรียนจำถุงใส่น้ำได้ไหมคะ ถุงใส่น้ำนะคะ ใบนี้นะคะ คุณครูจะใส่ลงใน ไข่นะคะ สาเหตุที่ใส่ถุงใส่น้ำเพราะว่าช่วยในการกดไข่ไม่ให้ไข่ ลอยขึ้นมานะคะ เราก็จะเติมน้ำใส่โหลพลาสติกจนเต็มนะคะ นะคะ เราก็จะปิดฝานะคะ ไข่นะคะ สามารถรับประทานได้ประมาณ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันนะคะ นักเรียนเห็นไหมว่าขั้นตอนการดองไข่เค็มนะคะ นักสามารถทำได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอการสอนนะคะ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน